ตลอดระยะเวลานะฮะก็ประมาณ 21 ปีนะครับมินิก็ได้ถูกเปิดขึ้นนะครับได้รับโอกาสจากมินิไทยแลนด์นะครับ ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับในวันที่ 19 มีนาคมปี 2546 ผมต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เพียงผลิตภัณฑ์ หรือการบริการที่ดีของ dealer เท่านั้น 5GM ทั้งท่านเนี่ยที่มาวางนะครับประวัติศาสตร์ของมินิรวมไปถึงปัจจุบันของมินิและอนาคตของรถยนต์มินิก็ทำให้เรามีวันนี้ได้มาฉลองนะครับครบรอบ 20 ปี
ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เราเริ่มต้นเรามีงานใหญ่อยู่ตรงหน้า เราไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า นะครับ แต่เราก็ทำให้มินิเนี่ยมีรากฐานแล้วก็ สร้างต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงวันนี้ 20 ปี
คือถ้าเขารับปากอะไรแล้วเนี่ยได้คือได้ แล้วเขาได้จริง ๆ เสียงปรบมือดัง ๆ ให้ปื้อกับทีมงาน
โอ้โห
มิเลเนียมหน่อยนะครับ
ตราบเท่าที่เราเนี่ยยังคงทำธุรกิจอยู่บนความถูกต้อง มีความเป็นบริษัทภิบาลนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าอย่างจริงใจ สุดท้ายเนี่ยความดีก็จะปรากฏออกมาเอง
The Mission Impossible แต่พี่ปื๊ดอะกับ Millennium ทำให้มัน possible ทุกเรื่องเลย
วันนี้เนี่ยทาง Millennium Auto เขาก็จัดตีกันเนาะว่าเอ้ยเออมาทำมินิเนี่ยมีความสุข
วันนี้ซื้อมินิ1คัน จับรางวัลรถมินิไฟฟ้าอีก1คันนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรางวัลนะครับที่เราตั้งใจที่จะให้กับลูกค้าของเรานะครับ วันที่เรามีวันนี้เพราะลูกค้าตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการที่จะตอบแทนความรู้สึกเป็นการคืนความสุขให้กับลูกค้าของเรานะครับ
5 4 3 2 1 เฉลิมฉลอง 20 ปีนะครับ 20 Happy Story Millennium Auto